ปลายังครับพี่น้อง โอ้น้ำท่วมขวดพลาสติก มาได้ใส่ ปลายังโอ้พี่น้องลุ้นกันครับ อุ้ยเม็ดหัก ปลาคอครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ มื่อนี้พ่อครับผมคือเก่าครับพี่น้องบรรจง Family ครับ มื่อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ด ใน นาข้าวเนาะครับเนาะ ว่าสิใส่ไปทั้งพูนแล้วครับพี่น้องใส่ไปทิวน้ำขาวๆพูนพี่น้อง ใส่ไรขางไว้นี่แหละครับ สะพีเพิ่นนี่แหละ น้ำมันหลวดมาตะโดนแหละพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ บ่กล้าเอากล่องไปถ่ายอยู่นี่ก่อนพี่น้อง พาห้องบุมบัมบุมบัมอยู่ครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจี ถ่ายให้เบิ่งตอนลุ่นตอนยามกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าก็ยังห้องอยู่ครับฝนก็ยังลิ้นอยู่ โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมขออนุญาตใส่เบ็ดครับผมบ่พอกันโดนครับโอเคครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับ ไปมาลุ้นเบ็ดนำกันครับพี่น้อง ตื่นสวยครับมื้อนี้ ถือบุ๊บบุ๊บเบ็ดพี่น้องใส่ไว้ก็ได้ ตื่นสวยโพด ว่าถือยักตัวนะหรอ บ่ถือป่ะ พยายามเมื่อคืนบ่ถือ
แต่ว่ามากับใส่ หาสุภาพคนทุกคำ
อืม
อย่างไรตัว
บ่บ่ทันยามเลยบ่สามารถตื่นสวย
จะใส่ลูกวิธีป่ะ
เออ
จะใส่ลูกวิธีขอใส่ลูกวิธีเลย ความที่ดีมันใส่ใส่กัน ว่าให้นี่หลายคนลงให้นี่ไว้ไหนพวก พวกเขาเขา
อืม
ให้นี่เขาลงมันได้เนี่ย ลงไปหอดได้หอดหน้าผมเนี่ยนะ
ได้เบิดแล้วน้ำไหล อุ้ยบ่ถือดอกพี่น้องหลังนี่ พระเจ้ามาขัดน้ำลงน้าครับตอนเช้าๆ <coughs> ไปลุ้นกันครับ อากาศยามเช้าครับผม เขียวขจีพี่น้อง สุดยอด ตื่นสายพี่น้องโอ้ยตื่นมาตกใจแล้วครับแจ้งแล้ว ปกติผมสิยามประมาณตีสี่ ตีสี่เกือบตีห้านะครับ อันนี้มันตีห้ากว่าแล้วเนาะ สวยเหรอพี่น้อง ปลาดุดเบิดแล้ววะคันมีปลาดอกวะ <coughs> เพิ่นมาเบิ่งกับบ่บ่บ่กินครับผมมีปลากิน โอ้บ่ถือดอกพี่น้องเงียบคือเก่าแล้วครับ มันอาจจะไปน้ำน้ำหมดแล้วล่ะพี่น้อง <coughs> ลุ้นกันไปเบิ่งเนาะครับเนาะครับมันสิมีหยังถือจักพ่อโตบ่พี่น้อง ว่าปลาแล่นอยู่ดิ ว่าปลามันแล่นน้ำคลองหน่อย ไปเดี๋ยวหลังไหนถือเจ้าสิท้ายให้พี่น้องมึงเนาะครับเดี๋ยวขอเวลา กู้เบ็ดก่อนพี่น้องโอเคครับ โอ้อย่ามาหลายหลังอ่ะพี่น้องบ่ทันถึกอยู่ เบ็ดหลงว่างไว้แต่หึงนี่ ไปพยายามต่อครับ เออ เบ็ดหลังนี้คือจมเลยพี่น้อง อุ้ย น้องเบ็ดจมครับ เห็นบ่พี่น้อง อุ้ยปลายังไงพี่น้อง ปลาอย่างน้อบาดนี้น้อง ดึงกันพี่น้อง โอ้ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ โอ้พี่น้องเห็นไหมครับ โอ้ย แล้วครับควางขาวพาบเลยพี่น้อง ว้าย โอ้ยว่ามันสิบ่ถือแล้วพี่น้องมื้อนี้ว่ามันสิฟ้าวแล้วครับ เอาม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 าเก็บพี่น้องเก็บ โอ้นี่ครับว้ายครับ แก้วพี่น้องโอ้ยถึงจะโดนหรอวะนี่ ครับ โอ้ใหญ่เลย โอ้ยสวยงามพี่น้อง แต่ว่าปลาพอท่านอ้วนปานใดหรอกพี่น้องปลาเขาจะออกใหม่ๆมาจากสามใหม่ๆล่ะพี่น้อง งามพี่น้อง โอเคครับผม เก็บเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตเก็บใส่ ถุงเที่ยวกันพี่น้อง แก้วพี่น้องแก้ว ไปไปลุ้นกันต่อพี่น้อง โอ้หมานละพี่น้อง หมานปลาคอตัวหนึ่งละครับ ลุ้นฟังพี่บ้าง โอ้ย ฟังพี่กับว่าถือดอกพี่น้อง เงียบ ปลามันถึงสิเป็นแม่ปลาล่ะพี่น้องแม่ปลาหมูมาน้ำหนามไม่ไหมครับมาวางไข่ มาวางไข่อะมันก็ลงมาทันนะพี่น้อง สำนักก็จะเป็นปลาหน่อยครับแม่ปลา ปลาอาจจะบ่หลายตัวพี่น้อง ก็จะมีหน่อยตัวแล้วครับสิสิกินเบ็ด หาลุ้นกันไปพี่น้อง โอ้ย เงียบครับ แต่ว่าบรรยากาศโอ้อย่างดีครับพี่น้อง บรรยากาศเก่าๆครับเริ่มกลับมาละ บรรยากาศใส่เบ็ดน้ำไหนาพี่น้องเบิ่งครับ เขาเขียวๆ ครับ เอานี่ฉันหอดเวลาอีหลีแบบเต็มๆเนี่ย สุดยอดเลยแหละพี่น้องเอานี่ ว่ามันเป็นทางเอาทางน้ำไหลครับ ปลามันสิผ่านไหล เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องน้ำครับบัดนี้ ปลาอาจสิบ่หมานมาไดเนาะพี่น้องเนาะ หมานตัวหนึ่งครับดึกตัวหนึ่งเหมือนกัน ตุ่มนึกว่าอันเดี๋ยวบ่ถือซ้ำไปมื้อนี้ เพราะว่ามายามเมื่อคืนนี่มันเงียบครับเงียบ เงียบคัก มันลงไปน้ำน้ำเบิดแล้วตะกี้น้ำเต็มมันแท้เลยครับนี่มันขัดน้ำออก ปลาอาจจะไปน้ำน้ำเบิดละพี่น้อง เดี๋ยวอีก หลายหลังเติบดูพี่น้อง คืนนี้ใส่หลายเด้ครับประมาณห้าสิบหลังหมดดีครับ ลองลองใส่ใหญ่ๆไว้บ้าง เงียบคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันมันทันได้หอด ล่าน้ำหลากน้ำมาเนาะพี่น้องเนาะ เสียงปลากะตีน้ำอยู่เด้ครับ ปุปะปุปะอยู่ เพราะว่าก็สิเป็นแม่ปลาล่ะครับ บ่ถือครับโอ้ยยำแบบฟ้าวๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสวยงานครับเดี๋ยวไปเฮ็ดงานสาย ไปเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ ไปละกูเบ็ดจะเข้าเด้อพี่น้อง พี่น้องเบื้องหลังนี่ครับ ตายพี่น้อง เสียดายนะพี่น้องเนาะ ครับ โอ้ถือจะโดนแล้ววะเนี่ยพี่น้อง ตายจ่อย อืมห้อยปลาใหญ่มันพี่น้องเจ็ดโลนเบิด ครับโอ้โอเคครับพี่น้อง ตายกับว่าเป็นหยังดอกเนาะ เอาไว้ปิ้งพี่น้อง ความงามปลากำลังใหญ่พี่น้อง โอเคครับไป เก็บก่อนพี่น้อง โอ้ หลังนี้ถึกพี่น้อง นี่ เห็นบ่ครับ ปลายังครับพี่น้อง โอ้น้ำท่วมขวดพลาสติก มาได้ใส่ ปลายังโอ้พี่น้องลุ้นกันครับ อุ้ยเม็ดหัก โอ้ปลาคอครับพี่น้อง นี่ ปลาคอโอ้ปลาคอจอย คอหน่อย กินเลิกแต่ละ ตัวนี้หน่อยครับจอยโอ้ย โอเคครับพี่น้อง เก็บก่อนเด้อพี่น้องขออนุญาตเก็บครับ โอเคครับพี่น้อง ยามเรียบร้อยครับผม โอ้ขอโทษขออภัยมือน้องมือนี้นะครับเด้อบ่ได้ถ่ายเบิ่งสู่หลังเนาะครับเนาะ นี่ครับเบ็ด คำผมง่ายนึงครับ เจ็ดสิบแปดสิบหลังครับผมใส่หลายมือนี่ ใส่ใหญ่ไปแต่หุ่นแล้วพี่น้องมองได้มีน้ำผมก็ลองใส่บางเบิดแล้วปูนไกล บรรยากาศครับบรรยากาศดีครับ น้ำไผ่ยำหน้าพี่น้อง น้ำมาไหมครับ ผมไม่รู้ว่ามีปลาบ่มีปลาผมก็ใส่ใส่เอาเอาไว้ใส่ใหญ่ๆไว้พี่น้อง ได้สามตัวพี่น้อง เฮ้ย นี่ครับ คือว่า พอได้ปนเนาะพี่น้องเนาะพอได้กินครับผมปลาน้ำใหม่ๆครับ นี่ครับ โอ้ตัวตรงนี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ก็ตายแล้วพี่น้อง ว่าไปยังครับเดี๋ยวไปแบะไว้ ตัวหนึ่งพี่น้องสามตัวครับ สามตัวสามตัวพี่น้อง นี่ โอเคครับผมบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งสามสี่มื้อแล้วพี่น้อง ติดภารกิจอยู่ยากอยู่พี่น้อง ยากงานยากการเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพยายามลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันนะครับ สำหรับคนติดตามไว้เนาะครับเนาะขอโทษขออภัยกันหลายๆครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับบรรจง Family ครับ มักกะไลถือใจกระแชร์ให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ สิ่งสำคัญครับอย่าลืมกด ติดตามไว้พี่น้องกดติดตามให้ผมนำแน่เป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งการแจ้งเตือนไว้เนาะครับเนาะโอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม